<laughs> อ่ะมาครับพี่น้องครับพาเก็บเห็ดหลังบ้านคือเก่า
ยามใดสิแปลนดอก
แต่บ่ฮู้ว่าเห็ดกินได้บ่วะ ก็สิกินได้ตัวเนาะ หกแท้ แต่ว่า บ่ต้องห่วงมื้ออื่นมื้อฮื้อ แปลนแน่นอน
ดอกใหญ่แท้ ดอกแข็งบ่ล่ะ
บ่ฮู้ โอ้นี่
โอ้
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดไข่
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่เขียว
อุ้ยพูนพี่น้องครับ
ไข่เขียวเห็ดไข่เขียว
พูนพูน
โอ้ยอันคันขายเด้อบาด มันลมดินเนาะ
แต่ว่ากำลังเกิดก็มีเด้
เออ หนาข้างหนา
ขึ้นสองดอก
เนี่ยล้างยากเถอะเด้อนี่ บ่ล้างก็ยังว่ายากแล้วปิ้งยากอีกเด้อบัดนี้
พอได้ปนเนาะ นี่อุ้ย เห็นปะ
แม่นแม่นแม่น
เอาแม่นก็เก็บ
แล้วเรามาเตะหัวมันเล่น
อุ้ยหม่องนี้บักใหญ่เลยแต่ว่าเราบ่ได้เบิ่ง
แล้วเรามาเตะมันน่ะ
นั่น
มันเฒ่าแล้ว
อู้
มันเกิดถ้ามันเกิดมันเกิดทุกปี แต่ว่ามันเอาเกิดแต่บ่ได้ละเพื่อว่า
มื้ออื่นเท่านั้นน่ะ
โอ้ยมื้ออื่นป่นดอกเดียวบ่
นั่นเด้ นั่นเนาะ
ใหญ่อีก
กำลังไข่ๆอันนี้เห็นไหม
เออ มันเกิดไปเบิดตัวทั้งขุนลงไปสุด ไม่แค่นี้บ่จะเก็บมาหรอ
นั่นน่ะเจ้าไปเบิ่งเห็ดทั้งพุ่นมันเป็นอิหยังวะ
ปกติทั้งโพดนี่มันก็คือบ่เกิดใช่
พุ่น พี่บ่แม่นบ่พี่
มันก็เกิดคือกันไปทางนั้นน่ะที่ไปใส่ล่ะ
นี่นี่นี่
โอ้อันนั้นเห็ด ละโงกละงากล่ะ ใช่
แม่นบ่
บ่
บ่แม่น
อันนั้นเห็ดโงก เห็ดกระเปะ
มันก็แป้ง
อันนั้นมันตระกูลเห็ดละโงกซื่อๆดอก
ซำนี่ล่ะ เพราะเฮาบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ มันก็สิบานออกแล้วซั่นน่ะนี่
กินอยู่บ่เจ้า
เอาบ่ป่นซะบ่
กินเนี่ย
ป่นก็กินตั่วเนาะ
กินคน ล่างก็สิเหลือบ่เครื่องดอก
โอ้
ตามจริงมันก็เกิดไปเบิดนี่แถวนี้ ปีนี้เกิดน้อยว่ะหรือว่าเฮาแต่เกิดวะ
ฝนมันมาเร่งครับ
แต่ว่าดอกใหญ่เด้ เออ เกิดเบิดนั่นแหละนี่แถวนี้
ฝนมาเร่งแรง
เกิดแบบ แต่ว่ามันเกิดบ่ทันหลายมันก็จะเกิดที่นี่ มันคือว่ามันเกิดพร้อมเห็ดปวกตาบมันก็จะเป็นเห็ดปวกตาบเนาะ นี่ก็จะจัก
เก็บเห็ดหลังบ้านพี่น้อง โอ้ยบ่เอานะ คือแป้งก็บ่เอามันไก่มันโพด เก็บเห็ดหลังบ้านครับ เห็ดไข่นี่เกิดอยู่นี่หลังบ้านเฮาได้ป่นหนึ่ง นี่
มองนี้ค่ะเอาเสือเฮ็ดละโงกมาใส่นี่ก็เกิด เพราะว่าไม่มีเฮ็ดละโงกเขียดตะปาดเกิด
มันเกิดได้อะเนาะ
แม่นแถวนี้แม่นบ่
เซ็ต
เพราะว่ามันมีต้นอันนี้
เซ็ตไก่
บ่เซ็ตไก่ใส่สิกิน
ว่าแต่มัน
เออนึกว่าแต่มัน แต่ว่ามันโลกมันบ่เกิดแน่คูณวานไฟแล้วอัน ทิ้งทิ้งทิ้ง
เออ
ทิ้งทิ้งดอกทิ้ง
โอ้ ไหน
อันนี้ก็มีตัวนี่นึกว่ามีแต่ไผสิ
มีคือกัน
มีก็ต้องเห็นหม้องแปลง มันมีแล้วก็จะ